ดูนะครับ อันเท่าแขนจริงๆ20 บาทเท่านั้นดูได้ไอติมตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12จะเอากำไรมาจากไหนฮะโอ้โหดูนะ อร่อยด้วย ไอติมนี่ตีเองป่ะ
ทำเองหมดเลยค่ะ
หอม20 บาท20 บาท20 บาท <laughs> ตัดแบ่งให้ผมหน่อย
ได้
ผมมาเจอไอติมเขาเรียกว่าลุงน้อยสู้ชีวิตแต่วันนี้ลุงน้อยไม่ได้ขายเนาะ
ไม่ค่ะ พ่อไปทำบอลลูนเพิ่งกลับมา
ครับ วันนี้มาเจอลูกสาวแทนเพราะปกติเนี่ย คนพ่อเขาจะขับรถปิกอัพเนาะ
อีต๊อกค่ะ
อ๋ออีต๊อก
ใช่ค่ะ อีต๊อกเลย เขาเรียกรถอีต๊อกค่ะ รถไถนา
ตรงนี้เขาเรียกที่ไหนนะครับ
ตรงนี้จะเป็นเขตหนูมาวิ่งเขตเขาน้ำเพชรค่ะ
เขาน้ำเพชรนะครับ
ใช่ ถ้าพ่อจะวิ่งเส้นมอสมบูรณ์ไปทางคลองลานไปอะไรเงี้ยค่ะ
ดูนะ อันเท่าศอก แต่เขาบอก20และอันธรรมดาขายไงครับ
ก็มี10 บาทค่ะ10 บาทก็ครึ่งนึง
อ๋อ อันนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ย
พ่อค่ะ
ดูนะครับ อันเท่าศอกของจริง ใครอยากทานใครอยู่ละแวกกำแพงเพชร ก็เดี๋ยวโทรมาได้เนาะ
ได้ค่ะ
มีเบอร์โทรนะครับ รับออกงานด้วยไหม
รับค่ะ
แล้วพ่อจะไปจอดอยู่ตรงไหนบ้าง
พ่อก็จะวิ่งเส้นแถวตำบลสักงามแถววังทองไปเส้นนู้นนะคะเส้นมอสมบูรณ์
คนพื้นที่น่าจะรู้เนาะ ดู อันทดสอบของแท้
นี่จ้า
นี่นะครับ สุดยอดไอติม20 บาท ถ้าปริมาณปกติอันละ10 บาทก็คือ ครึ่งหนึ่งของ20เนาะ
ใช่
ใครอยากโดน เดี๋ยวแอดทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
เบอร์หนึ่ง